วิทยาเปลี่ยนคนถูกเมินให้เป็นคนที่ถูกขอคืนดี คุณจะต้องเป็นคนเหนือเกมครับ คนทั่วไปเนี่ยมองเรื่องความรักเป็นเรื่องคนสองคน สุดท้ายเขาพบกับความไม่สงบใจครับคำถามคือปัจจุบันนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณ คุณมองแบบนี้อยู่หรือเปล่า ในมุมของคนฉลาด เขามองว่าความรักเป็นเรื่องของการควบคุมความรู้สึก และเป็นการคุมความคิด และเป็นการคุมความสุขครับ คือหมายความว่าเวลาคุณอยู่ในความรักความสัมพันธ์เนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำมีแค่สองอย่าง คราวนี้ผลลัพธ์มันก็จะได้ตามใจของคุณแล้วครับ คนฉลาดไม่อนุญาตให้ใครคิดเอง คุณกลับปล่อยให้เขาคิดเอง หวังให้มันรักคุณเอง หวังให้มันหวังให้มันคิดถึงคุณเอง หวังให้มันสำนึกเอง มันเป็นไปไม่ได้ เพราะทุกอย่างในโลกใบนี้ คุณจะกำหนดผลลัพธ์ได้ ถ้าคุณควบคุมความคิดคนและความรู้สึกของคน หมายความว่าถ้าวันนี้ความรักของคุณมันไม่สมหวัง แสดงว่า skill ที่คุณกำลังขาดคืออะไรครับ การควบคุมความคิดและความรู้สึกของคนครับครูคมฟันธงครับ เพราะงั้นเนี่ยไม่แปลกถ้าคุณโดนลดสถานะ คุณไม่ต้องโทษใครเลยครับ ไม่แปลกถ้าเขาเริ่มหมดใจคุณไม่ต้องโทษใครครับ เพราะคุณขาด skill ที่สำคัญที่สุดไปครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนคลั่งรักนะครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากมีคารมในการพูดคุยให้แฟนเนี่ยหลงเสน่ห์มากขึ้นครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กเล่มที่ชื่อว่า ห้าร้อย ประโยค พูดให้แฟนคลั่งรักครับ ราคาเต็มของเล่มนี้อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทครับนะซึ่งจะเป็นวิธีการพูดในการทำให้คนเนี่ยรู้สึกหลงเสน่ห์เรามากขึ้นครับ ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อฉลาดเหลือวาจาปรีชาชาญครับจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่างครับ เพราะงั้นเนี่ยสิทธิพิเศษของอีบุ๊กเล่มนี้ครับ เฉพาะคลิปนี้นะครับจาก สี่พันเก้าร้อย ครูคมให้โปรอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ สิทธิพิเศษเฉพาะ สาม ท่านแรกที่ capture คลิปนี้ครับ ส่งไปที่ ไลน์ แอดนะครับ